มาทำความเข้าใจต่อเนื่องนะครับ ในไลฟ์นี้จะเป็นคลิปที่ 3 ที่พี่วุธและเพื่อนนำเอาความรู้ความเข้าใจในเรื่องของพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางการปกครอง มาบอกกล่าวมาเล่าให้ท่านฟังนะครับ ในคลิปนี้นะครับ จะเป็นส่วนที่ 2 ที่พูดถึงในเรื่องของคู่กรณี ในเรื่องของคู่กรณีครับ ในเนื้อหาสาระของ ไลฟ์นี้นะครับ มาตรา 21 บอกว่า บุคคลธรรมดาคณะบุคคลหรือนิติบุคคลเนี่ยอาจเป็นคู่กรณีในการพิจารณาทางปกครองได้ ตามขอบเขต ที่สิทธิ์ของตนเนี่ยถูกกระทบกระเทือนหรือถูกกระทบกระเทือนโดยไม่อาจเลี่ยงได้ ฉะนั้นคนที่จะเป็นคู่กรณีนะครับไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดาเป็นคณะบุคคลหรือเป็นนิติบุคคลเนี่ยเข้ามาเป็นคู่กรณีได้เมื่อสิทธิ์ของตนนั้นเนี่ยถูกกระทบกระเทือน มาตรา 22 ครับ ผู้ที่มีความสามารถกระทำการในกระบวนการในการพิจารณาทางปกครองได้เนี่ยจะต้องเป็นคนที่มี คุณสมบัติแบบนี้ครับ 1. จะต้องเป็นคนที่บรรลุนิติภาวะ คำว่าบรรลุนิติภาวะเนี่ยนะครับจะมี อยู่สองอย่างครับ คำว่าบรรลุนิติภาวะประการที่ 1 ก็คือบรรลุนิติภาวะเมื่ออายุ 21 ปี 20 ปีครับเมื่ออายุ 20 ปี บรรลุนิติภาวะ กับกรณีที่ 2 ครับ การบรรลุนิติภาวะเนี่ยครับ นอกจากกรณีที่ อายุ 20 ปี อีกกรณีหนึ่งก็คือบุคคลพ้นจาก การเป็น ผู้เยาว์หรือบรรลุนิติภาวะ เมื่อ ทำการสมรสครับ ซึ่ง เมื่อสมรสเนี่ยนะครับคำว่าสมรสเนี่ย จะต้องมี การสมรสตามข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับจะถือว่าเป็นผู้ที่บรรลุนิติภาวะ ตาม การสมรส ประการที่ 2 ครับ ผู้ซึ่งกฎหมายเฉพาะกำหนดให้มีความสามารถกระทำการในเรื่องที่กำหนดได้ แม้ผู้นั้นยังไม่บรรลุนิติภาวะหรือ ความสามารถถูกจำกัดตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ 3. นิติบุคคลหรือคณะบุคคลตามมาตรา 21 โดยผู้แทนหรือตัวแทนแล้วแต่กรณี 4. ผู้ซึ่งประกาศของนายกรัฐมนตรี หรือผู้ซึ่งนายกรัฐมนตรีมอบหมาย ในราชกิจจานุเบกษากำหนดให้มีความสามารถกระทำในเรื่องที่กำหนดได้ แม้ผู้นั้นจะยังไม่บรรลุนิติภาวะหรือมีความสามารถถูกจำกัดตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ก็ตาม ในมาตรา 23 ครับ ในการพิจารณาทางปกครองเนี่ย คู่กรณีต้องมาปรากฏตัวต่อหน้าเจ้าหน้าที่ คู่กรณีมีสิทธิ์นำเอาทนายความหรือที่ปรึกษาของตนคนที่ตนไว้วางใจเนี่ยเข้ามา ในการพิจารณาทางปกครองได้ ในกรณีที่ทนายความหรือที่ปรึกษาที่ทำลงต่อหน้าคู่กรณีก็ให้ถือว่าเป็นการกระทำของคู่กรณี เว้นแต่คู่กรณีจะมีการคัดค้านเสียแต่ในขณะนั้น มาตรา 24 ครับ คู่กรณี มีหนังสือแต่งตั้งให้บุคคลหนึ่งบุคคลใดซึ่งบรรลุนิติภาวะ ทำการอย่างหนึ่งอย่างใดตามที่กำหนดแทนตนในกระบวนการพิจารณาทางปกครองใดๆได้ ซึ่งในการนี้ เจ้าหน้าที่จะต้องดำเนินการในกระบวนการพิจารณาทางปกครองกับคู่กรณี เฉพาะเมื่อเป็นเรื่องที่ผู้นั้น มีหน้าที่โดยตรงที่จะดำเนินการ ด้วยตนเองและต้อง แจ้งให้ผู้ที่รับการแต่งตั้งกระทำการแทนทราบด้วย หากปรากฏว่าผู้รับการแต่งตั้งกระทำการแทนผู้ใดไม่ทราบข้อเท็จจริงในเรื่องนั้น เพียงพอหรือมีเหตุ ไม่ควรไว้วางใจในความสามารถของบุคคลนั้นเนี่ย ก็ให้เจ้าที่แจ้งคู่กรณีทราบโดยไม่ชักช้า การแต่งตั้งให้กระทำแทนไม่ถือว่าสิ้นสุดเพราะความตายของคู่กรณี หรือการที่ความสามารถหรือความเป็นผู้แทนของคู่กรณีเปลี่ยนแปลงไป เว้นแต่ผู้สืบสิทธิ์ตามกฎหมายของคู่กรณีหรือคู่กรณี ถอนการแต่งตั้งนั้น มาตรา 25 ในกรณีที่มีการยื่นคำขอโดยผู้ที่ลงชื่อร่วมกันเกิน 50 คนประเด็นนี้เคยถูกนำไปตั้งเป็นคำถามในห้องสอบครับ กรณีที่มีการยื่นคำขอเกิน 50 คนเนี่ยทำยังไง หรือมีคู่กรณีเกิน 50 คนนะครับ ยื่นคำขอแล้วก็มีข้อความอย่างเดียวกันหรือในทำนองเดียวกัน ถ้าในคำขอมีการระบุให้บุคคลใดเป็นตัวแทน หรือมีข้อความโดยปริยาย คำว่าโดยปริยายคือสามารถที่จะสื่อและเข้าใจได้ ให้ถือว่าผู้ที่ถูกระบุชื่อ เป็นตัวแทนร่วมของคู่กรณีเหล่านั้น ในกรณีที่มีคู่กรณีเกิน 50 คนยื่นคำขอให้มีคำสั่งทางปกครองในเรื่องเดียวกัน โดยไม่มีการกำหนดให้บุคคลใดเป็นตัวแทนร่วม ให้เจ้าหน้าที่ ในเรื่องนั้นเนี่ยแต่งตั้งบุคคลที่คู่กรณีฝ่ายข้างมาก เห็นชอบเป็นตัวแทนร่วม ตัวแทนร่วม ต้องเป็นบุคคลธรรมดาครับ กรณีที่จะบอกเลิกการเป็นตัวแทนร่วมดำเนินการแทนตนเมื่อไหร่ก็ได้ครับ แต่จะต้องทำเป็นหนังสือ แจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบและก็ดำเนินการใดๆในกระบวนการในการพิจารณาทางปกครอง ต่อไปด้วยตนเอง ผู้แทนร่วมจะบอกการเป็นตัวแทนร่วมของตนเมื่อไหร่ก็ได้เหมือนกันครับไม่ใช่เฉพาะคนที่เป็นตัวแทนที่จะบอกว่าเอ้ยคนนี้ผมไม่ให้เป็นตัวแทนผมแล้วหรือคนที่เป็นตัวแทนบอกว่าเอ้ยต่อไปผมเลิกเป็นตัวแทนแล้วเมื่อไหร่ก็ได้ครับแต่ต้องทำเป็นหนังสือครับ ประการต่อมาครับ ในเรื่องของการพิจารณา เนี่ยเอกสาร ที่ยื่นต่อเจ้าหน้าที่ เอกสารที่ยื่นต่อเจ้าหน้าที่ ในที่นี้คือหมายถึงเจ้าหน้าที่ที่จะพิจารณาทางปกครอง ต้องทำเป็นภาษาไทยครับ เคยมีข้อสอบในห้องสอบที่ถามครับว่า เอกสารที่ยื่นต่อเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องทำเป็น ข้อใด ในเบื้องต้นครับ ตาม พระราชบัญญัติระบุเอาไว้ชัดเจนครับว่าให้ยื่นเป็นภาษาไทย และยังมีรายละเอียดต่อท้ายอีกนะครับว่า ถ้าเป็นเอกสารที่ทำขึ้นเป็นภาษาต่างประเทศเนี่ยต้องทำยังไง ถ้าเป็นภาษาต่างประเทศให้คู่กรณีจัดทำคำแปลเป็นภาษาไทยก่อนนะครับ แล้วก็มีการรับรองของการแปลว่าแปลได้อย่างถูกต้อง ภายในระยะเวลาที่เจ้าหน้าที่ กำหนด ในกรณีนี้นะครับให้ถือว่าเอกสาร ที่ยื่นต่อเจ้าหน้าที่ในวันที่เจ้าหน้าที่ได้รับคำแปล ถือว่าครบนะครับ คือถ้าเกิดว่าไปยื่นเอกสารไปแล้วเนี่ยได้เอกสารเป็นภาษาต่างประเทศแล้วเจ้าหน้าที่บอกว่าต้องแปลไหมผมหน่อย คู่กรณีก็เอาไปแปล แปลแล้วต้องมีการรับรองว่าแปลอย่างถูกต้อง ในวันที่มายื่นเอกสารที่มีการแปลอย่างถูกต้องเนี่ยนะครับจะถือว่าเอกสารนั้นครบถ้วนสมบูรณ์ เป็นแต่เจ้าที่มีความสามารถในเรื่องของภาษาอาจจะเป็นภาษาที่เจ้าที่ท่านนั้นถนัดอยู่แล้วเอ้ยไม่ต้องแปลก็ได้ผมรับมา ผมรู้เรื่องผมเข้าใจอันนี้ก็ได้ครับไม่เป็นไร แต่ในเบื้องต้นถ้าข้อสอบไปถามว่าเอกสารที่จะใช้ในการประกอบพิจารณาทางปกครองเนี่ยต้องทำเป็นภาษาอะไร ต้องเป็นภาษาไทยครับ ประการต่อมาครับ เจ้าหน้าที่ ต้องแจ้งสิทธิ์และก็หน้าที่ในกระบวนการในการพิจารณาทางปกครองให้คู่กรณี ทราบตามความจำเป็นแก่กรณีครับ ในส่วนนี้หมายความว่า เมื่อผู้ยื่นคำขอ เพื่อให้เจ้าหน้าที่มีคำสั่งทางปกครอง เป็น หน้าที่ของเจ้าหน้าที่ผู้รับคำขอที่จะต้อง ดำเนินการตรวจสอบความถูกต้องของคำขอแล้วก็ความครบถ้วนของเอกสาร บรรดาที่มีกฎหมายหรือกฎกำหนดให้ยื่นมาพร้อมกับคำขอ หากคำขอไม่ถูกต้อง ก็ให้เจ้าที่แนะนำให้ผู้ยื่นคำขอเนี่ยแก้ไขเพิ่มเติมให้ถูกต้อง แล้วก็หากมีเอกสารใดที่ไม่ครบถ้วนก็ให้แจ้งให้ผู้ยื่นคำขอเนี่ยทราบทันทีครับ หรือไม่เกิน7วันตั้งแต่วันที่ได้รับคำขอ และเมื่อแจ้งแล้วนะครับ เจ้าที่ต้องทำเป็นหนังสือลงลายมือชื่อของผู้รับคำขอระบุรายละเอียดเอกสารที่ไม่ถูกต้องเอาไว้ด้วยนะครับ หรือเอกสารที่ยังไม่ครบถ้วนเอาไว้ด้วย เมื่อผู้ยื่นคำขอขอแก้ไขคำขอ หรือจัดส่งเอกสารตามที่ระบุนะครับ ครบถ้วนแล้วเนี่ยเจ้าที่จะปฏิเสธไม่ดำเนินการตามคำขอเพราะยังขาดเอกสารอื่นอีกไม่ได้ครับ เว้นแต่มีความจำเป็นเพื่อปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎหมายหรือตามกฎ และก็ได้รับความเห็นชอบจากผู้บังคับบัญชาเหนือตนขึ้นไปชั้นหนึ่ง และในกรณีเช่นนี้นะครับก็ให้ผู้บังคับบัญชาดำเนินการในการตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยพลัน หากเห็นว่าเป็นความบกพร่องของเจ้าที่ก็ดำเนินการทางวินัยได้ ก็เป็นไปได้ครับที่เจ้าหน้าที่อาจจะ มีความผิดพลาดที่เกิดจากความตั้งใจ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับก็ดำเนินการทางวินัยกับเจ้าหน้าที่ได้ครับ ผู้ยื่นคำขอต้องดำเนินการแก้ไขและส่งเอกสารเพิ่มเติมต่อเจ้าหน้าที่ภายในเวลาที่เจ้าหน้าที่กำหนด หรือภายในเวลาที่เจ้าหน้าที่อนุญาตให้ขยายเวลาออกไปเมื่อพ้นกำหนดเวลาแล้วนะครับหากผู้ยื่นคำขอไม่แก้ไขหรือส่งเอกสารเพิ่มเติมครบเนี่ยก็ถือว่าผู้ยื่นคำขอไม่ประสงค์ที่จะดำเนินการต่อ ตามคำขอต่อไป กรณีแบบนี้นะครับให้เจ้าที่ส่งเอกสารคืนให้กับผู้ยื่นคำขอพร้อมนำแจ้งสิทธิ์ ในการอุทธรณ์ให้ผู้ยื่นคำขอทราบแล้วก็บันทึกการดำเนินการ เอาไว้ด้วยนะครับ ในมาตรา 28 ในการทางปกครองเจ้าที่อาจตรวจสอบข้อเท็จจริงได้ตามความเหมาะสมในเรื่องนั้นๆโดยไม่ต้องผูกพันอยู่กับคำขอหรือพยานหลักฐานของคู่กรณี มาตรา 29 เจ้าที่ต้องพิจารณาพยานหลักฐานที่ตนเห็นว่าจำเป็นแก่การพิสูจน์ข้อเท็จจริงในเรื่องนี้รวมถึงการดำเนินการแบบนี้ครับ 1 ก็คือแสวงหาพยานหลักฐานทุกอย่างที่เกี่ยวข้อง 2. รับฟังพยานหลักฐานคำชี้แจงหรือในข้อนี้ก็คือหมายความว่าต้องเปิดโอกาสให้คู่กรณีเนี่ยได้อธิบายในข้อเท็จจริง คู่กรณีจะต้องให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่นะครับในการพิสูจน์ข้อเท็จจริงและก็มีการแจ้งพยานหลักฐานที่ตนทราบแก่เจ้าหน้าที่ต้องให้ข้อมูลต้องให้ความร่วมมือซึ่งกันและกัน พยานหรือพยานผู้เชี่ยวชาญที่เจ้าที่เรียกมาให้ถ้อยคำหรือทำความเห็นมีสิทธิ์ที่จะรับค่าป่วยการตามกฎหมาย มาตรา 30 กรณีคำสั่งทางปกครองอาจกระทบถึงสิทธิ์ของคู่กรณี เจ้าที่ต้องให้คู่กรณีมีโอกาสได้ทราบข้อเท็จจริงอย่างเพียงพอและก็มีโอกาสได้โต้แย้ง แสดงพยานหลักฐานของตนนะครับ ความตรงนี้ครับไม่ให้นำมาบังคับกรณีที่ กรณีแบบนี้นะครับเว้นแต่เจ้าที่เห็นว่าสมควรที่จะปรับเป็นอย่างอื่น 1. จำเป็นเร่งด่วนเนิ่นช้าไปอาจก่อเกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงต่อผู้หนึ่งผู้ใด และก็จะกระทบต่อประโยชน์สาธารณะ คำว่าอย่างร้ายแรงเนี่ยหมายความว่ามันมีความเสียหายที่ เล็งเห็นผลที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมาก แล้วก็เมื่อมีผลทำให้ระยะเวลาที่กฎหมายหรือกำหนดในการทำคำสั่งทางปกครองนั้นล่าช้าออกไป แล้วก็เมื่อข้อเท็จจริงที่กรณีนั้น ได้ให้เอาไว้คำขอแล้วก็ทำให้การหรือคำแถลง ประการที่4ครับโดยสภาพเห็นชัดว่าตัวการหรือโอกาสดังกล่าวนั้นไม่อาจจะกระทำได้ 5. เมื่อมาตรการบังคับทางปกครอง 6. เมื่อมี กฎหมายอื่นกำหนดในกฎกระทรวงนะครับแล้วก็ห้ามไม่ให้เจ้าหน้าที่ให้โอกาสถ้าจะก่อให้เกิดผลเสียหายอย่างร้ายแรงต่อสาธารณะนะครับ นี่ก็เป็นเหตุผลที่จะต้อง ปฏิบัติได้ ส่วนมาตรา 31 ครับคู่กรณีเนี่ยมีสิทธิ์ขอดูเอกสาร ที่จำเป็นต้องรู้เพื่อการโต้แย้งหรือชี้แจงหรือปกป้องสิทธิ์ของตนได้นะครับ การตรวจดูเอกสารค่าใช้จ่ายในการตรวจดูเอกสารหรือการจะทำสำเนาเอกสารก็เป็นไปตามหลักเกณฑ์วิธีการที่กำหนดในกฎกระทรวง มาตรา 32 เจ้าที่อาจไม่อนุญาตให้ตรวจดูเอกสารหรือพยานหลักฐานได้นะครับถ้าเป็นกรณีที่ต้องรักษาไว้เป็นความลับ มาตรา 33 ครับ เพื่อประโยชน์ในการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนความประหยัดหรือความมีประสิทธิภาพในการดำเนินการของรัฐเนี่ยพรบวางระเบียบกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการให้เจ้าหน้าที่กำหนดเวลาสำหรับการพิจารณาทางปกครอง ขึ้นไว้ตามความเหมาะสม เท่าที่ไม่ขัดหรือแย้งกับกฎหมายหรือกฎอย่างอื่น ในกรณีนี้นะครับการดำเนินการในเรื่องใดต้องผ่านการพิจารณาของเจ้าหน้าที่มากกว่า1ราย เจ้าที่ต้องมีหนังสือต้องมีหน้าที่ประสานแล้วก็กำหนดเวลาเพื่อดำเนินการในเรื่องนั้นนะครับ เราจะพักไว้ตรงนี้ครับมาต่อกันในคลิปถัดไปในส่วนที่ 4 รูปแบบแล้วก็ผลของคำสั่งทางปกครองแล้วก็เป็นส่วนที่ ถูกนำไปตั้งเป็นคำถามในห้องสอบค่อนข้างที่จะเยอะครับซึ่งในส่วนที่4เนี่ยเราจะเข้าใจได้ครับว่า คำสั่งทางปกครองเนี่ยคำสั่งด้วยวาจาถือว่ามีผลตามกฎหมายหรือไม่อย่างไร ท่านที่กำลังเตรียมตัวที่จะเข้ารับการสรรหาในสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กดติดตามช่องนี้เอาไว้แล้วก็กดกระดิ่งท่านจะไม่พลาดข้อมูลใหม่ๆความรู้ดีๆแบบนี้ที่ใช้ในการเตรียมตัวสอบในรอบที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับและท่านสามารถที่จะเรียนรู้ออนไลน์เต็มรูปแบบไปกับพี่วุฒิและเพื่อนดูรายละเอียดเพิ่มเติมเพิ่มไลน์สแกน QR Code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์เพื่อบอกต่อและพบกับผมพี่วุฒิและเพื่อนในคลิปถัดไปคลิปนี้สวัสดีครับ